สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับกับ Caster Chicks Gamer TV วันนี้ก็อยู่กับแมป Minecraft ใน MCP Master อีกแล้ว เป็นมินิ PVP นะฮะ ในโหมด PVP ซึ่งมันเป็น PVP ที่เป็นมินิอะน่าเล่นดีอะ ก็เลย เอามาทดสอบเล่นดูนะฮะ สถานที่ก็เป็นมินิจริงๆอะเล็กอะอ้าว อ้าว โอ้โห มันแย่งต่อหน้าต่อตา ดูมัน ทำร้ายจิตใจ นะฮะ กูไม่ไปฝั่งมึงก็ได้ ไปแหละ ก่อนปรับ volume โอเค กูไปก็ได้มึงไม่อยู่ฝั่งมึงหรอก <coughs> มันแย่งเราต่อหน้าต่อตาครับ มันมีคนเข้ามาอีกแล้ว กระดุย อะมีเตียงด้วยเหรอ นี่ครับระบบอัตโนมัติ ป้อง ป้อง ทำไมไม่มีอ่ะ ฝั่งนี้แม่งไม่ใส่ของนี่ว่ะ ได้แล้วได้แล้วเราได้มาแล้ว โอเคลูกธนู ปรับ Infinity ป่ะวะ เออ Infinity ก็เก็บเลยพวกเนี้ย ชุบ แล้วก็ไปดอกเดียว เพราะมัน Infinity งออันนี้อะไร เหยียบงอ มีพีพีครับเราเจอแล้วยิง อย่ามาแหยม ยิงโอ้ยโดนครับโดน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  มันโดนเราเราโดนมัน ผัดกันไหม แหมธนูไม่ถนัดเลย จะหนีไปไหนล่ะ แหมมินิ PVP มันก็มินิจริงๆเหรอวะเฮ้ย เล็กชิบหายเลย เอายิงแกะตาย ยิง ยิง ยิงอย่างเดียว ไม่สนไม่สน มองหน้าเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนลุม ต่อให้ลุมเลยอ่ะ ต่อให้ลุมเลย ถ้ามันไม่ infinity นี่จะน่ากลัวมาก เฮ้ยมันเป็นสิ่งอื่นไว้ไงวะ ฮะ ออกมากูยิง อะไร ฮะ ฮะ ยังจะออกไหม มึงเป็นแม่ย่านางไงเนี่ยฮะ ต้นไม้เหรอฮะกล้วยตานีไงแต่นี่มันไม่ใช่ต้นกล้วย อะไร อะไรแล้ว นี่มันลุมจริงเปล่าวะ เอาไว้เล่นธนูนี่เอามือตี ได้เดี๋ยวเราตีมั่ง แม่มันเข้ามานี่แหลกจริงๆเลยวะเฮ้ย นะ เพลง ยิงแม่งอะไหม ยิง เฮ้ย มันตรงนี้มันเหมือนโดนขุดวะ เอาสิ ต่อให้ลุม ต่อให้ลุม กูต่อให้ลุม ไว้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  เหมือนมันจะโดนอะไรบางอย่าง มันซัดกันข้างหลังครับเราเอาด้วยเราเอาด้วย <coughs> อย่ามายุ่ง ยิงนะ ยิง มันโง่มันโง่มัน ยิงยิง ทำไมตัวนั้นมันอยู่นิ่งจัง โอ้ยแหลกมึงอย่าเข้ากันบ่อยได้ไหม ตบ หน้าแม่งเลยไหม ไปไหนละไปไหนละเจอ เฮ้ยโอ้ยยิงแรงยิงแรง มันก็จะเข้าออกกันมันก็แหลกกันนะ ไม่โดนให้มันรู้ไป อย่าลุมอย่าลุม อย่าลุมเยอะอย่าลุมเยอะ ยิงแม่งไอ้เหี้ยนะ เอ๊ะ ไม่ ใช้มือตบแม่งเลยไหม ไม่ได้ไม่ได้ ยิงสิติดกับกูยิง ฮะ ธนูมันไม่ถนัดจริงอะ ยิงครับ ยิงครับ เอาล่ะนะครับ นี่เราก็ต้องลาไปก่อนจริงๆนะฮะขอโทษด้วยจริงๆ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นยิงธนูนะฮะ งั้นวันนี้ผมก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับและอย่าเพิ่ง จะปิดรายการออกไปก่อน นะฮะก็ขอสวัสดีจริงๆนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะฮะมึงจะยิงกูทำไม นะฮะไปดีกว่าที่นี่มันดูเถื่อนนะ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดี ครับ